จ้าพ่อใหญ่เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยข้าว ใส่ปุ๋ยเอาหมากเอาห่วงมัน เดือน เอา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  เพิ่นนี่ก็ได้
เล็ดน้ำ
เล่นน้ำเล่นน้ำเอานี่น้ำหวาน เดือนกันยาใส่ปุ๋ยเอาหมากเอาห่วงจ้า ใส่ปุ๋ยเอาหมากเอาห่วงเพิ่น ขันเฮาบ่ใส่มันก็สิห่วงหมากน้อยบ่ตรง ขันเฮาใส่ปุ๋ยเอาหมากเอาหน่วย หมากมันสิตึงดีจนแตกพุ่นละจ้ะ ยามเฮาเกี่ยวเฮาเกี่ยวพอพับพึ่งเกี่ยวเขาจะเกี่ยวแก่หลาย แก่หลายก็สิบ่อยากดีปานใด เวลายามเฮาสีผลผลิตมันสิมันสิลดลง คันเฮาใส่ปุ๋ยเอาหมากนี่ หมากสิบ่ใครรีบดิพี่น้อง หมากเขาสิบ่รีบ ยามเฮาสีก็สิบ่มีเขาเขาเอิ้นแต่โบราณเขาเอิ้นเขาปันล้าน เขาสิบ่รีบ มันสิตรงหมดซุหน่วย หมากสิตรงดีตึงดีหั่นล่ะภาษาพ่อแม่บ้านเฮาก็เอิ้นเขาตึงดี ตรงดีเป็นตาหน่าย เฮาก็เฮ็ดของเฮา
หมาก็เต็มเม็ดเต็มหน่วย
หมากเต็มเม็ดเต็มหน่วย ผลผลิตมันก็เฮาสิสูง เอ้า พาเบิ่งแหน่ แหน่อีหยังคือดอกงามจังซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย พาเบิ่งแหน่ ใส่ปุ๋ยเขาจ้า น้ำคูนาเฮานี่เฮาก็ปลูกยูคาเด้ปลูกยูคาไว้ บ่ได้ยากหยังกับมันดอก ปุ๋ยปีก็บ่ได้ใส่ฮอดเวลาตัดขายก็ เฮาก็ตัดขายโลด หนึ่ง เฮ็ดให้คันแท้บ่สุด เฮ็ดให้คันแท้บ่หัว แล้วก็มีโฮมโฮมอยู่พร้อม หน้าเฮาสิเป็นหน้าท่ามทงกว้างเนาะสิบ่มีต้นไม้ต้นไหล ได้ผลประโยชน์หลายประการจ้า พ่อใหญ่เพิ่นก็พามาหว่านปุ๋ย ปุ๋ยเอาหมากเอาห่วง ปุ๋ยสุดเสมอกับยูเรียผสมกัน ใส่ เสมอสามยูเรียหนึ่ง อันนี้มันเป็นเขาด้วยจ้ะอันนี้มันเป็นยาเขานกยาเขานกเอา น้องน้ำหวานกันเลย แล้วน้ำนี่ดี เป็นหญ้าข้าวนก ปีนี้เขาก็ถือว่างามอยู่น้ำบ่ท่วม ยี่บ่ขามาบ่เหยียบก็สิได้กอได้เกี่ยวอยู่ดอกที่เนาะจ้ะเนาะ สองแต่ยายทำหน้า จ้า ผู้เพิ่นอยู่แถวเฮาเพิ่นก็เห็นอยู่เพิ่นก็ลึงอันนี้ ถ่ายไปสู่เพิ่นอยู่เมียงนอกเมียงนาอยู่วิถีบ้านๆล่ะจ้ะ วิถีบ้านนอกคอกนาเฮาเฮ็ดจังได เฮาอยู่จังไดกินจังได ให้เพิ่นเฮ็ดเห็นชีวิตของเฮาที่แท้จริงเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า